โอ้โห
เฮียโจ
โอ้อะไรวะ
เคหนูไปฟ้องป้าหนูเลยนะเข้าใจปะป้ามา
อย่างวะน่ะไอ้โจมทำเฮียอะไรอ่ะอนาจารเหรอสัตว์
ลูกหนูอ่ะต้องทำยังไง
เออจับนมเลยเหรอ
เขาผลักแบบว่าโดน
ไอ้โจเนี่ยนะ
ลูกหนูเป็นผู้หญิงนะ
ไอ้โจเนี่ยเหรอ
เฮียโจ
ไอ้โจไอ้เคี้ยงไปเคลียร์เขาเลยเขาเป็นลูกโอ้โหเขาเป็นผู้หญิง
วาโลพี่ให้หนูจับคืนนะ
ฮะ อ๋อนี่วาโลเหรอ
ใช่
วาโลนี่ถามนี่วาโลเดียวกับแซมปะ
อะไรนะคะ
ใช่ใช่เขาเดียวกันปะวะ
ใช่ใช่
ใช่ได้เคกูโทรหาแซมแป๊บ
หนูถ่ายรูปลงทวิตแล้วไม่ต้องโทร
แม่กูโทรหาแซมก่อนเลย มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ขึ้นรถก่อนไหม
ไม่ขึ้นมึงต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อนตรงนี้เลย
ใช่ไม่ไหวอะเมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราก็แบบจับนมลูกหนูคืออะไร
ไอ้แซมไอ้แซม ไอ้แซม ฮัลโหล
เฮียโจแม่งเฮียจัด
ไอ้แซม
ไม่ได้ตั้งใจหนู
ได้ยินแล้วไอ้แซมมาเลเบลเก่าดิไอ้โจถ่ายรูปวาโลแล้วก็จับนมวาโล
โอ้โห
มาดิ
ได้
เลเวลเก่าโอ้โหไอ้แซมขึ้นไอ้แซมขึ้น แล้วไอ้แซมขึ้นเสียงเปลี่ยนจัด กูบอกให้แล้วไอ้แซมเสียงเปลี่ยนด้วย
ก็เขายื่นมาป้าให้หนูทำไงอ่ะ
มึงอ่ะคือมึงกำลังจะบอกว่าเขาอยากให้มึงจับเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่
พูดอย่างนี้ไม่ได้
เอาดูดิทำไมมึงพูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงเขาก็เสียหาย
พี่ก็แบบมาจับนมหมูอ่ะ
เออพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เห็นเลยเมื่อกี้มาเห็นเลย
ใช่เขาขอถ่ายรูปแล้วเขาก็มาจับนมหมูใช่ไหมป๊า
สเต็ปหลอกถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่แล้วพี่ลี
เอาตรงๆนี่ขนาดไอ้แซมไอ้แซมยังไม่เคยโดเคยเลยนะนี่มึงเอาโอ้โห
เคยไอ้แซมอ่ะ
ไม่เคย
เอาล่ะโทษที
โอ้ยสัตว์
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์กับแซมก่อนโอเคไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอไอ้แซมมาโอเคปะ
มึงจะไปเคลียร์อะไรกับมันไอ้เหี้ยผู้เสียหายเขาอยู่ตรงนี้
หนูจะต้องการอะไรหนูต้องการอะไร
ต้องการอะไรหนูพูดไปเลย
หนูแต่งกับพี่ไหมล่ะเอา
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ไอ้จงไหว้กูทำเหี้ยอะไร
อ้าวพี่
ต้องขอโทษญาติผู้ใหญ่
เผื่อมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาไง
4.5 ล้าน
ขอโทษครับขอโทษ
พฤษภากูต้องได้
อุ้ยอย่าเลยครับอย่าเรื่องมันใหญ่โตเลยครับพี่
เออ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับพี่ให้เรื่องมันจบตรงนี้
ไม่มีแบบเดียวอยู่แล้ว
เออ
เงินเยอะเนาะเราอ่ะ
อันนี้พี่จอนคือแซมจะมาถูกไหมคะ
ครับใช่ครับแซมมาแซมมา
ใช่เดี๋ยวรอแซมดีกว่า
ผมล้วงแม่นป่ะพี่
บทพระเอกส่งไปให้มันอีกแล้ว
บทพระเอกเฮียช่วงนี้เฮียซึมเป็นหมาหงอยอยู่ ฮัลโหลว่า
พี่จอน
ว่าครับ
มีคนมาจ่ายค่าเกาะ
สูรับให้พี่หน่อยดิสีขาวครับสูรับให้หน่อย
สีขาวใช่ปะ
ใช่ครับสีขาวสีขาวสีขาว
ไม่รับอ่ะไม่ต้องมาไหว้ทรงไหว้สวยอะไรแถว
เอ้ยมาความพุทธพี่ป้า
ใจเย็นเพื่อนยา
ไอ้แซมแซม
ปะเนี่ย
แซม
ใจเย็นน้อง
ทำเฮียอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยก่อนจะทำอะไรโจรมาเฮ้ย
อ้าวไอ้เฮีย
โจรมา
อันนี้คือโจรเอาพวกกูเหรอเนี่ย
มันยังไม่โดนเราป้าเอ้ย มันยังไม่ถึงเรามันยังไม่ โคตรเท่ถือพี่ไม่อยากเท่พี่ขึ้นรถเลยนะมึงไอ้เหี้ยแซม
ขึ้นรถให้ไว
มันจะขึ้นรถทำเฮียอะไร
แต่กลางอย่ามีเรื่องว่ะ
กูสาบมายืนคุยที่นี่
แต่กลางหัวทองอ่ะ
หลบหน่อยครับพี่ด้วยหลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับพี่
ครับได้ครับได้ครับได้เลย
หลบแล้วโอ๊ยเจ็บ
กูหลบแล้ว
โจมึงก็มาขึ้นรถตี
ตู้ใหม่ไหมแซมไอ้เหี้ย
ตู้ใหม่ปะพี่ตู้ใหม่ปะ
เกิดจะตู้ใหม่อ่ะ
คุยนอกตู้ดีกว่าป่ะเดี๋ยวก็ไปตู้
เออไอ้นี่คุยข้างหน้าตรงหินเลยซ้ายมือเนี่ยไป
แซมไป
ไป
ขับไปซีอีสานมึงคน
ไม่แล้วว่าโลล่ะ
มึงไปบอกให้ออกมาดิ
นี่อยู่ไฟเอ็ม
ไม่ใช่ไอ้ควายชื่อคนไอ้เหี้ย
อยู่ข้างในไม่กล้าออกมา
เออรอก่อนไม่กล้าออกมาหรอก
ขออนุญาตโจรไหมทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้เชียอะไร
ขออนุญาตโจรไหม
โจนับขอผู้หญิงออกมาได้ไหมครับสองคน
เอาเลยครับพี่
เออขอเคลียร์เรื่องมานึงมีเรื่องนิดนึง
เอาเลยครับพี่เอาเลย
มึงเดินไปเรียกสิโจไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ้าเรื่องอ่ะ
เออ เดี๋ยวดูไอ้แสงโค้งพระเอกเลยวะ
บทพระเอกส่งไปให้แซม บทตัวร้ายส่งมาให้กู
โจไอ้โจมึงเอาสุดเลยมึงแบบว่ากูอยากได้อะเอาเลยเอาแบบเล่นสุดเล่นสุดเลย
ขึ้นรถคันนี้มาต้าขึ้นรถคันนี้มา
ไม่เอาแม่เขามาด้วยดิ
เออไม่เอาแม่เขามา
มึงไม่เอาแม่เขามาเลยอะ แม่เมื่อเขาอะมึงเอาแม่เมื่อเขามาด้วยดิเหี้ย
สงสัยต้องเอาแบบเป็นศพอะพี่รถเต็ม
อะไรคันนี้ว่างคันนึง
คันนี้ว่างคนนึง
นั่นไงเดี๋ยวให้แม่
เขาไม่มีรถเหรอกูอยากจะถามว่าแม่เขาไม่มีรถเหรอเออ
อันนี้
นั่นแหละให้แม่เขาขับรถมาดิ
มันจะอุ้มทำเหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงให้เขาขับรถเองสิ
แต่มึงวิ่งไปตรงโคนหินเลยจบ
ไม่มี
เอาสุดนะเอาสุดเอาแบบสุดเลยแบบสุดให้มันโกรธฟืนไฟอ่ะเอาเลย ขอดูหน่อยดิ เอาแบบใหญ่โตเอ้ยมานี่มานี่ทุกคน เออไม่ต้องหรอกแค่นี้พอละ แล้วใครโดนแทงอ่ะ
ทำไม่ถูกไอ้สัตว์
แซม
เฮ้ยไม่เอานะ
เป็นพี่กูเออ
เฮ้ยแซม
ไม่ถูกไอ้เหี้ย
แซมใจเย็น
สำเนียกตัวเองบ้างไอ้สัตว์
แซมใจเย็น
แซม
อะไรวิวันชัยเยไอ้เหี้ย
อะไรก็เอาแบบว่าอารมณ์ขึ้น
สัตว์สับทุกสับโศกไอ้เหี้ย
ถ้าผู้หญิงไม่มีใจเขาจะให้จับไปสัตว์ ไอ้เหี้ย
ใจหนึ่งใจไอ้เหี้ยมึงต้องการอะไร
รู้อยู่ว่าวาโลเป็นแฟนกับแซมอ่ะ
กูแค่จับปะ
แค่คำว่าแค่จับเหรอ
เชฟมึงแค่เหรอ เมียเก่ามึงกูเคยปะ
กู
เคยทำอย่างงี้กับเมียมึงไหม
กูอาจจะไม่รู้ไอ้เหี้ย
อย่างมากกูให้แค่แตะมันจับอะไร
อ้าว
แต่มึงก็ขอป้าแต่เขาแค่ไม่ให้ มึงก็ขอ
ไม่แต่อันนี้คือเต็มสองไม้สองมือเลยนะเมื่อกี้เต็มเลยนะ
จับปะ
เนี่ยเห็นไหมแม่เขาเห็นนะเหตุการณ์เนี่ย
ใช่
ไม่ติดว่าพ่องอยู่ตรงนี้นะกูแทงมึงละ
เฮ้ยไอ้แซม
แซมใจเย็นเพื่อนไอ้เหี้ย
แล้วตอนที่มือกูโดนอ่ะก่อนที่กูจะบีบทำไมเขาไม่ดึงออกอ่ะมึงถามเขาดิ
อันนี้มึงบีบด้วยเหรอเนี่ย
นิดนึง
ไม่ยอมมือถ่ายรูปแล้วเขาก็จับแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยจับมาม่าดิ ใช่
ทำไมถึงทำตัวเสนียดได้ขนาดนี้
แซมอย่ากัดฟัน
แล้วถ้ากูจับไปแล้วแล้วมึงจะทำไมมึงต้องการอะไร
ไม่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ไอโจต้องรับผิดชอบหรือเปล่าวะแบบว่า
เดี๋ยวกูแต่งกับน้องวาโล
ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของวาโลหรือเปล่า
แล้ว มึงอะออกไป หรือมึงจะจับของหญิงกูคืนไหม กูให้มึงเลือก
คนไหนอะ
มึงอยากได้คนไหนล่ะ
เลือกได้เหรอในไอจีอะ
แซม
ไม่ หมายถึงในทวิตผมพูดผิด
ได้ถือว่าพี่ผิดพี่ให้เองเลือก พี่ให้สองคน
นี้คุ้มไหมเต้า
โอ้ย
ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่เป็นไรถ้าพี่ทำผิดพลาดไปแล้วไม่เป็นไรครับ
โอเคพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับพี่
น้องวาโลพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
ชอบไหมล่ะ
เฮ้ยดูดิไม่
กวนตีนปะอันนี้
ไม่อะไรเลย
ไม่สำนึกเลยอ่ะ
ฮะเฮียน้ำปลวก
กูพูดตรงนี้เลยนะเว้ย
คนชอบแต่จะไม่ใช่พี่โจมา
ดูขัดใจปะหนูว่าดูขัดใจปะ
ก่อนที่มึงจะทำอะไรทั้งสิ้นนะมึงชุบไปเชเดอร์ก่อนเถอะ เมียว
คอยชู เดี๋ยวรถเต็ม
ฮะไอเฮียหน้าปริง
แอม
ด่าพี่แล้วแซมหายโกรธปะล่ะถ้าหายโกรธแซมก็เอาเลยเพราะว่าพี่ผิดจริงเว้ย
รับบทเป็นพระเอกอีกแล้ว
มึงก็ห้ามกูแล้วตอนนี้กูจะบอกว่าอยากแต่กูไม่ฟังเองอ่ะกูยังจะดื้อไง แต่กูก็ถือว่าได้จับละกูว่าไม่ทำอีกแล้วน้อง
แซมห้ามแล้วแต่โจไม่ฟังอ่ะ
น้องว่าเราอยากต้องการอะไรอ่ะ
ไอ้แซมยอมได้เหรอเรื่องเนี้ยขนาดเราเป็นแฟนเรายังไม่เคยได้จับเลยอ่ะ
สมเพศ
กำมัด
เวทนา
อันนี้แค่เขามุมเดียวได้จับสองมือเลยอ่ะโอ้โห
มึงเดี่ยวกูวะ
ใช่
นี่ถ้าเป็นวิดีโอกูคงได้มากกว่านี้
คุยมาตั้งนาน
นี่มึงจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอวิดีโอเลยเหรอ
แบบบูมแมลงอะไรเงี้ยถ่ายบูมแมลง มึงกินอะไรมึงกินต่อหน้าผู้ใหญ่อย่างงี้ถูกต้องปะ
อยากแดกตีนอ่ะมีปะล่ะ เฮีย แดกส้มตีนอ่ะ
ถ้าคิดว่าใช้กำลังเขาแรกแล้วมีความสุขมึงก็แทงกูให้ตายตรงนี้เลย ถ้ามึงมีความสุขอ่ะ ถ้าแทงแล้วจบมึงก็แทงเลย เอางี้เดี๋ยวพี่เสนอให้แซม
ว่ามา
มึงก็ไปจับแล้วก็จะได้หายกัน
เฮ้ย
คำว่าไม่เคยออกไปอันนี้โอเคปะ
ได้ไหมอะต่อ
อะไรนะ
ได้ไหม
จะไปทำอะไรนะ
ไม่น่าได้
<laughs> ทำไมไอ้แซมมันดูแบบทำเหี้ยไม่ได้หรอวะ
กูมาทำไมอ่ะ
เออตอนมามันไม่ใช่อย่างนี้นะ
มึงก็โหลกกับไว้แซม
แค่นี้มึงทำอะไรไม่ได้เลยมึงจะดูแลเขาได้ไงวะ
เอาแล้ว ช็อต
กูไม่ได้ดูแลแค่วาโลด้วย
นั่น
ตอนที่มึงเศร้าอ่ะ
อ๋อไอ้แน่ใจเหรอ
กูดูแลมึงด้วย
เอาดิ
ไกลที่ไปรับมึงที่สนามบิน
ไอ้
แซม ข้างในพอน้องแซม
ไกลที่ไปส่งมึง
เหี้ยโอ้ยเหี้ยไอ้ผ่านเลยสัตว์จับนมวันเรานี่คือมึงก็ได้ตังค์มึงก็ทำอาชีพนี้ได้เหรอ
น่าสนใจ
ทุเรศ สุเพศเวทนาควาย
โห
แม่เขาจะอยู่ข้างหลังมึงเห็นหัวแม่เขาบ้างไหม
ไอ้เมียวลงไป
แซมใจเย็น เหี้ยเฮ้ยคุยกัน สัตว์
เฮ้ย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 
น้องไม่ได้
ผมไม่ได้โกรธผมไม่ได้โกรธผมไม่ได้โกรธแซมนะไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ
ชอบเนาะอะไรที่มันแบบว่า โดนใบเนี่ยมึงชอบเนาะเยี่ยเหมียว แลดูมึงชอบมีความสุขนะเวลาลุ้นระทึกอะ
ก็ด่าผมไปแย่แซมอะ
แล้วพี่ทำอย่างเงี้ยพี่คิดว่าพี่ทำถูกแล้วหรอ
ก็คุ้มนะ
ไม่โจเป็น
แค่จ่ายเงินให้มึงอะมึงก็หายโกรธกูละดูดิ
กูไม่ได้
ก็เห็นผู้หญิงเป็นแค่เครื่องทำมาหากินน่ะมึงมาเที่ยวกูอีกไอ้ควาย
ลวก
มันทำให้โจยิ้มได้อะ โจทำเลย ถ้าคิดว่ามีความสุขดีอะโจว่า
ทำไปแล้วมึงเลิกปัญญาอ่อน
ไอโจทำให้มันดูอีกทีดิ
ไหมล่ะ แซม
ลองดูดิ ทีนี้มึงหลบเลยนะ
ไอโจดูดิลองดูดิ
แล้วไม่ชุบไอเดอร์
เอ้า
กูจะไปขอโทษแม่เขามึงเป็นอะไรดูดิ
เกลียดแขน
ขนาดคนในครอบครัวเขายังพูดรับความขอโทษเป็นเงินสดยังจะหวังแต่เงินทองอ่ะ
มึงกราบตีนเดี๋ยวนี้เลย
30 ล้านให้อภัย 100%
ไอโจถ้าขนาดนี้มึงจับแม่เขาไปด้วยจบเหี้ยแล้วมึงก็ไปดีกว่าวะ เฮ้ยเขาแค้นได้หมดไอ้เหี้ย
หนักอันนี้หนักเลย
ไม่คือมันจะมาแบบมันแค่นี้ไม่ได้หรือเปล่า ฮะโจ เราก็เป็นคนมีหน้ามีตานะ
คุณแม่อยากได้อะไร
มึงก็คนมีหน้ามีตานะ ทำไมก็ทำผู้หญิงอย่างนี้หลายๆคน ฮะ
ไม่ขอคุยกับแม่เขาก่อนได้ปะ มึงลงไปไกลดิ
ไอ้ที่นี่ก็เด้งเก่งเหลือเกินไอ้สัส
เหี้ย น้องว่าโลต้องการอะไรครับ
ไม่เมื่อกี้ใช้มือสองข้างใช่ปะจับนมลูกฉันอะ ข้างละแสน
หรือถ้ามึงไม่มี มึงตัดมือทิ้งไป
พ่อรวยด้วย
ไม่แล้วมึงเด้งมาทำไมน่ะตัวนั้นอ่ะมึงเด้งทำเหี้ยอะไรบ่อย
ผมให้ได้ข้างละแสนแต่ขอจับอีกที
กระเป๋า91ครับ
ป้า
อะไรอ่ะ
เริ่มไปจับกันดิ
ขอจับอีกทีหนึ่งนะครับถ้าข้างละแสน
ยัง
โอเคไหมครับแม่
ไม่โออ่ะ
ก็เพิ่มอ่ะถ้าจับอีกทีนึงก็เป็น400,000
คือถ้ามี200,000ก็จะจับได้เรื่อยๆถูกไหมครับ
มึงก็จับคืน
ไม่สำนึกยังไม่สำนึก
ไอ้โจ
เออดูดิ
นี่เฮีย
มึงก็จับคืนดิ
ผมว่าเอาเป็นแบบว่าทำคืนดีกว่าครับน้องวาโลเดี๋ยวมาจับพี่เลย
โอ้โห
ไม่ต้องทีเดียวอยากได้กี่ทีทำเลยเอาจนกว่าจะพอใจแล้วเราจบกันเรื่องนี้ โอเคป่ะแซม
อุ้ย
หายกัน
ถือว่าหายกัน
ไม่ต้องวาโลจับเดี๋ยวผมจับเอง
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
กูจะจับจนมึงร้องขอชีวิตอะ
จับได้แต่ห้ามบิด
หมายถึงบิดหัวนมอะนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลย
เอาไงนี่
เอาไง
ไงครับคุณแซม คุณมีคำพูดสวยหรูแบบปลอมๆจะพูดอีกปะล่ะ
เชี่ย
คำพูดปลอมๆที่ออกจากปากคุณอ่ะมีอะไรจะพูดอีกไหม คุณเก่งอยู่นะนี่พวกแบบ แสดงแบบปลอมๆอะไรให้ตัวเองแบบว่าดูเฟี้ยวอ่ะ
คือดูไม่สำเนียกไม่สำนึกอะไรเลยอ่ะนี่ขนาดเป็นแบบ
ที่สนิทจันไรจัด
คนที่ทำผิดนี่
เอาก่อนหน้านี้
ไม่พี่ก็ทำไม่ถูกหรือเปล่าพี่โจ
เชี่ยโทนเสียงเปลี่ยน
อะไรนะ
ผมเคยไปจับของพี่เหรอ ของคนที่พี่เคยคุยมาทั้งหมดอ่ะ
ก็มีบ้างแต่พี่ก็ไม่ได้อะไร
ผมไม่เคยนะ
มึงก็รู้อยู่ไอ้เหี้ยแซมอะ
แล้วแหละดิ
ไม่รู้อ่ะก็พี่ก็เป็นพี่ผมด้วยอ่ะผมก็ทำอะไรพี่ไม่ได้อยู่แล้ว ผมทำอะไรพี่ได้บ้างอ่ะ
แซมก็ทำได้หมดแหละแซม ถ้าแซมอยากทำอ่ะ มันอยู่ที่ว่าแซมทำหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ผมทำอะไรไม่ได้หรอก
เชี่ยพวกยี่นี่อ่อนไอ้สัตว์
อยากได้อะไรอ่ะ คำขอโทษปะ หรือแซมจะเอาชีวิตพี่เลยไหมอ่ะฆ่าพี่ตายตัวนี้เลยปะ
ยี่กูสตีนไอ้สัตว์
ทำไปก็ไม่ได้อะไร
แซมมีความสุขไหมครับถ้าพี่ตาย ถ้าแซมมีความสุขเดี๋ยวพี่ตายได้ครับ นายจะโอเคไหม เอาแบบว่าเอาชีวิตพี่ไปเลยอ่ะ
ไม่เอาครับ
จะได้แบบว่ามีความสุขอ่ะเอาวะ
ถ้าพี่ตายไปโลกนี้ก็ขาดคนเฮี้ยไปหนึ่งคน ผมไม่เอาเดี๋ยว
ก็ดีแล้วนี่ครับแล้วจะเอาชีวิตพี่ไหมอะ พี่ให้ได้นะครับถ้าเป็นแซมขอ
ไม่เป็นไรถ้าเราคุยแล้วมันไม่นี่ก็รอให้มิดมาแล้วกันเพราะน้ำหนาวอ่ะเสียงน้ำหนาวมันไม่ได้มีน้ำหนักพอหรอก พูดไปก็เท่านั้นแหละก็เหมือนคุยกับเด็ก จับเล่นจับอะไรก็ได้จับนมผู้หญิงไปทั่วเลยอ่ะ ไอ้ถ้าน้ำหนาวไม่เห็นก็คือลูกน้ำหนาวก็จะไม่กล้าพูดอะไรถูกปะถ้าน้ำหนาวไม่วิ่งตามไป
609
พี่จอนแล้วพี่คิดว่าลูกพี่ทำถูกแล้วเหรอครับ
พี่เหรอน้อง
อันนี้คือพี่จอนรับเป็นลูกแล้วถูกไหมคะ
ยังแต่ก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งแล้วกันก็ถือเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วกัน
ก็ผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะพี่คิดว่า
ถามว่าถูกมันก็ไม่ถูกแต่แบบเราก็คุยด้วยเหตุผลแล้วกัน
มีคนโอนเข้าเกาะมาแล้วพี่99186ไอ้แบ๊
เออ
พี่เชี่ยกดผิด
มึงว่าอันนี้จะจบยังไง มึงว่าคนใหญ่จะสำนึกไหม สันดานไม่ดีไอ้เหี้ย
เสียไม่ได้ปะ
ถือว่าเฮียขนาดน้ำมันยังไม่เอาเลย
เอออันนี้เดอร์คุยคนเดียวปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้เดอร์แอบคุยเหรอวิปเปอร์
น่าจะลืมปรับวงไหม
เออ
สมเพศทำอะไรไม่รอบคอบ โง่
ด่ามันไปก็เท่านั้นแหละ
จอนเชี่ยมันเงียบเลย
เอาจะเอาไงอ่ะ เงียบกันทำไมนี่
เฮ้ยพี่ผม
ก็ถ้าจะเอาตังค์ผมให้ข้างละ5,000ครับ
โถ
ตัดสินตามขนาด
โอ้โหแต่ลานเราเพิ่งไป up size มานะ
หมดเลยค่ะทำศัลยกรรมอ่ะ
โอ้โห
ว้า
เพิ่งไปอัพไซส์มาข้างละตั้งหลายซีซี
ดวงมึงเหี้ยมากเลย 3อัน
นี่ตีมาแค่ข้างละ5,000เองเหรอครับ
ครับถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอาครับให้ได้แค่นี้ครับ
5,000ค่ายาสลบยังไม่ได้เลยเนี่ย
ตัดพี่ตัดน้องมันครับ
เฮ้ย คิดดีๆนะพูดคำนี้ออกมา
เหรอ
คิดกันดีๆจะพูดอะไรออกมาคิดกันดี
ไม่สำนึกเลยอ่ะดูไม่สำนึกเลยอ่ะ รู้ตัวอยู่ว่าตัวเองทำผิด
ไม่รู้อะ ถ้าผู้หญิงคนเดียวอยากจะตัดพี่ตัดน้องก็เอาเลยครับ ถ้าผู้หญิงคนเดียวมันมีค่ามากขนาดนั้นอะ
มันไม่ควรทำอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนี่ย ผมว่าไม่ว่าเด็กอนุบาลผมว่ามันก็สำนึกได้อะแบบ คิดได้
ผมว่าไม่นะครับถ้าเด็กอนุบาลอะไม่เชื่อลองดูเลยผมว่าไม่ครับ
แต่จริงๆผมเด็กกว่าคุณนะผมยังคิดได้เลย
ถ้าคิดได้ไม่น่าเป็นแบบนี้หรอกครับ
เป็นยังไงครับเป็นไงครับ
เขาทำขนาดนั้นเขาทำขนาดนั้นก็ถ้าคิดได้ไม่น่ากลับไป
ไม่ผมเป็นไงครับ
ก็เป็นไงล่ะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะ
เป็นไงครับ ที่เห็นนี่คือยังไงเห็นอะไรมา
แซมพอเถอะ ไม่ต้องคุยอะไรต่อหรอกคุยไปก็ไม่ดีขึ้นหรอก คำพูดเขายังไม่สลดตั้งแต่แรกที่คุยเลย ไปกลับดีกว่า
อะไรอย่างงี้เต้า ไป
เชี่ย ไรพวกมึงเป็นที่อะไรกัน ฮะ
อะไรเหรอพี่จอ
ไอสองโต
ผมจะพาเพื่อนผมขึ้น
นี่คือมึงจะตัดกันจริงใช่ไหม เดี๋ยวกูถามก่อน โอเค
มีอะไรจะคุยเปล่าไม่มีผมจะขับไปเลย
ไม่มี
โอเค ตึงจ้ามาตึงจ้ามาตึงจ้ามาตึงจ้า แล้วมาตึงจ้า ตัดพี่ตัดน้องไอ้หน้าหี
ถึงขั้นตัดเลยอ่ะป้า
เฮียมันดุเลยตอนแรกเสียงมัน
นี่แค่ผลักเนี่ยนี่ถ้าสมมติเป็นต่อยนี่น่าจะเรื่องใหญ่กว่านี้เนี่ย
ไอ้เฮีย ตึงด้วยแซมตึงด้วย สัตว์โจมึงก็แสดงถามมาดีไหมดีนะแต่ไอ้เฮียบางอย่างก็เป็นนิดนึงไอ้เฮียน่ากลัวชิบหายถ้านายกดูเละแน่
ไม่รู้ว่าเขาหนูไม่ได้คือหนูแค่ผลักออกมาเขาเดินมาเล่นเองหนูก็งงเหมือนกันหนูยังงงเลย ไอ้เฮียคนอยู่ตัวเยอะไม่ได้ไปจับนมลูกสาวเราทำไมหนูก็งงดิ ไอ้เฮียเอางี้เลยเหรอวะ
มาละ
ไปไหนมา
ไอ้แซมไม่ตัดพี่ตัดน้องแล้วไอ้เฮียมึงว่าไง
ใช่หรอ
เอ้ยแซมบอกถ้าอย่างงี้ตัดพี่ตัดน้องไปเลยไปล่ะ มึงว่าไงอ่ะ
มึงเอาเลยมึงเอาให้สุดเลย
ก็งงเหมือนกัน
เอาป่ะให้กูเรียกมาคุยที่แลนด์เขียวป้าป่ะเพื่อมันเจรจาป่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูโทรหาเมียว
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.